โอ้โห 8,000 เฮ้ย ได้เพิ่มมา 2,000 ในพริบตา สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวไอเทมชิ้นหนึ่งครับ นี่เลยครับผม Pig Moneybox นะครับเรามาอ่านความสามารถก่อนนะว่า วันนี้ไอเทมที่เราจะมารีวิวมันมีอะไรบ้างนะครับ มันคือหมูออมสินที่จะให้ความรู้สึกดี หลังจากเก็บ Zeny ไว้ข้างใน รูปร่างของมันเนี่ยทำให้เราไม่กล้าที่จะทุบมันเพื่อนำเงิน Zeny ออกมาใช้นะครับ เพิ่ม delay ในการใช้ skill 10% หลังจากกำจัด monster มีโอกาสที่จะได้รับเงิน Zeny ไม่สามารถอัปเกรดได้ อ่านความสามารถแบบนี้เนี่ยหมายความว่าเราสามารถที่จะได้เงิน มีโอกาสที่จะได้ทุกครั้งหลังจากเราฆ่า monster นะครับ ทีนี้ ได้เงินเท่าไหร่ โอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองไปดูในเว็บ Database ดูนะครับ และนี่ก็คือความสามารถของหมวก Pig Moneybox นะครับ ก็เขาเขียนว่ามีโอกาส 5% ที่จะได้เงิน 50 ถึง 1,000 Zeny เมื่อเราฆ่า monster ได้ และทำให้ delay ของ skill นานขึ้นอีก 10% 5% เยอะหรือเปล่าออกบ่อยขนาดไหน รวยไหม เดี๋ยวเราไปลองดูรีวิวกันดีกว่าครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมตัดมาจาก live stream สดเมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก่อน ก็ลองไปดูภาพเหตุการณ์จริงวันนั้นได้นะ ได้เพิ่มอีก 200 ว่ะ ดูไว้ครับ ดูตัวเลขเผื่อพวกคุณมองไม่ชัด เผื่อพวกคุณมองไม่ชัดนะ ผมจะขยายให้คุณดู ผมจะขยายให้คุณดู ดูไว้นะครับ ดูไว้ นี่คือตัวเลขเงินนะ และนี่คือ SP กับเลือด ผมดูดเลือด เฮ้ย เลือดลดว่ะ เล่น warlock ดูดเลือด เฮ้ย SP ลดว่ะ ดูด SP อย่างนี้ใช่ไหม แล้วคุณดูเงิน 6,800 นั่นไว้ให้ดีนะเว้ย แจ็คฟอร์ด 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 ได้มาเป็น 7,500 แล้วว่ะ เพิ่มมา 700 อ่ะ การเล่นหาตังค์ในเกมมันก็ไม่ยากนี่หว่า นาทีละ 1K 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 อ่ะคุณ ใส่ของก่อน ใส่ของก่อน เสื้อว่าง ใส่เสื้อฟ้า เอา ไม่ฝาก เดี๋ยวลองดิ เฮ้ย เฮ้ย บ้านะ นายทำอะไรอ่ะ เฮ้ย กรีดด้วย ว่าแล้วเห็นเศษเชลหนึ่งชิ้นที่พื้นมันแปลกๆ ผมว่าแล้วมันแปลกๆ เฮ้ย ได้มา300แล้วเป็นไงแป๊บเดียวอุ้ยแบบแคบมอนเยอะ สวรรค์ชัดๆ เป็นไงSP หมดกดดูด ดูด SP ดูด SP ดูด SP โอ้โห ดูด SP ดูด SP ดูด SP ได้มา700แล้วเป็นไง แป๊บเดียว โอ้โห Easy Money ได้มา1,000กว่า สุดจัดประหยัดจริง ปั๊มเงินสบายใจเฉิบ 2,100 โอ้โห กล่องเมื่อกี้ได้1,100อะครับ ได้มาอีก600เป็น 2,700 3,100 โอ้ย แบบนี้แม่งของดี โอ้ แบบนี้แม่ง แค่มอนเยอะ มอนเกิดตลอดเวลา Infinite Power โอ้โห ได้มาอีก500เฮ้ย แบบนี้แม่งดีกว่าลิงไฟเยอะเลย โอ้โห ลิงไฟแบบกระจอก โอ้โห ได้มาอีก1,100โอ้โห 5,000 เข้าไปแล้ว อยู่แบบลิงไฟได้นาทีละ 1K อยู่แบบนี้แม่งทำแบบนี้ไม่ถึง3นาที แม่งได้มา 4,000 กว่า 5,000 แล้ว โอ้โห เฮ้ย คิตตันบูอันละหมื่นเก็บ แอลกอฮอล์อันละ15,000เก็บ เฮ้ย ได้มาอีก1,100ครับ ครั้งเดียวได้1,100โคตรคุ้ม easy โอ้โห 8,000 เฮ้ย ได้เพิ่มมา 2,000 ในพริบตา โอ้โห มันนี่ โอ้โห SP หมด ปั๊ม SP แป๊บ ปั๊ม SP แป๊บ ปั๊ม SP แป๊บ โอ้โห สุดจริงประหยัดจัง เงินอย่างไว เวลาแค่2นาทีได้เพิ่มมาตั้ง 3-4K อ่ะ คิดดู ก็ถามว่าจากตัวอย่างที่ดูมาเนี่ยมันเยอะไหม ก็คงตอบได้เลยนะครับว่าไม่เยอะครับผม คือได้เงินไม่เยอะนะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าสิ่งเนี้ยมันคือโบนัสเงิน มันคือโบนัสเงินนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลองสังเกตดูเนี่ย อย่างเช่นการฟาร์มปกติของผมตรงนี้เนี่ย ผมก็ฟาร์มปกติใช่ไหม เนี่ยผมคือฟาร์มปกติมีเงินอยู่ในตัว 23,000 ครับทำการฟาร์มตามปกติเลยแต่เราจะได้โบนัสเงินพิเศษเพิ่มเติมเวลาที่เราฟาร์มตังแค่นั้นเองครับผมคือมันไม่ใช่ไอเทมชิ้น main หลักที่จะทำให้เราฟาร์มได้รวยแต่มันเป็นไอเทมชิ้นเสริมในการฟาร์มแล้วก็ในการเก็บเลเวลครับ และนอกจากนั้นเนี่ยที่สำคัญเลยนะ คุณเคยสังเกตเปล่าว่า มันจะมีตัวละคร มันจะมีตัวละครที่ ฆ่า monster 24 ชั่วโมงใน map เว้ย ในสมัยก่อนคุณจะเจอกิโยปั่น 24 ชั่วโมง คุณจะเจอกับ Warlock แจ็คฟอร์ด 24 ชั่วโมง โดยที่พวกคุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเขาทำไปทำไมนะ ทำไมเขาถึง นั่งโจมตีมอนทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่หลับไม่นอน ก็โดยอัตราเฉลี่ยนะครับ การใช้หมวกหมูเนี่ย มันจะให้เงินคุณประมาณ 1,000 Zeny ต่อ 1 นาที ก็คิดคำนวณง่ายๆครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณเปิดตัวละคร ทำ skill damage ใส่ monster เอาไว้เลย 24 ชั่วโมงครับ 1 วัน มีกี่นาที 1 ชั่วโมงมี 60 นาที เอา 60 นาทีไปคูณ 24 นั่นก็คือประมาณ 1,000 กว่าใช่ไหม 1,000 กว่านาที ก็คิดง่ายๆว่าคุณจะได้เงินวันละ 1M เฮ้ย วันละ 1M ก็ไม่เยอะนี่ครับ มันดีเหรอ มันดีจริงๆเหรอ วันละ 1M เองนะ วันละ 1M แต่อย่าลืมว่าต่อตัวละครครับ เพราะว่า skill หลายๆอย่างที่ตัวละครเหล่านั้นใช้เนี่ย มันเป็น skill โจมตีที่ ไม่ต้องเล่นแบบ ไม่ต้องเล่นที่แบบว่า เอ้ย ต้องมานั่งล็อกเล็งเป้าอย่างนี้ แล้วก็กดจิ้มทีละตัวแบบนี้ ไม่ใช่ครับ skill ที่ตัวละครที่เปิดตัวละครทั้งวันทั้งคืนใช้เอาไว้เนี่ย มันจะเป็น skill ที่แบบว่า เฮ้ย กด F1 แจ็คฟอร์ด เฮ้ย กด F1 Rolling Cutter มันคืออะไรพวกนี้ครับ แล้วจะทำให้คุณสามารถฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน 24 ชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นการกดสแปมปุ่มแค่ปุ่มเดียว ก็ แล้วคุณลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่ทำแบบนั้น 10 ตัวใน 1 วัน ก็จะเป็นเงินวันละ 10M ทำ 20 ตัวก็เงินวันละ 20M ทำ 100 ตัวก็เงินวันละ 100M นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเกมมันก็ล็อกไว้ 3 จอนะ เต็มที่ก็คือเราเปิดได้แค่ 3 จอแค่นั้นนะครับ ก็น่าจะได้เงินแค่ประมาณวันละ 3M ถ้าเราเปิดตัวทิ้งไว้ทั้งวัน แต่ว่าล่าสุดน่าจะทำไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามีกฎระเบียบใหม่ก็คือเรื่องของการแบน Data เนาะ เป็นการไม่ใช่แบน Data สิ เป็นการที่ทำให้คุณไม่สามารถใช้ macro ได้นะครับ เป็นกฎแบน macro นั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ เป็นการเปิดตัวเพื่อ Rolling Cutter หรืออะไรแบบเนี้ยก็จะหายไปนี่อย่างนี้ครับนี่ Rolling Cutter โชว์ไปเลย1ดอกสวยๆ นี่ครับ เอ้ยมันใส่ของฟาร์มยาฟ้าด้วยเดี๋ยวต้องไปซื้อบ้างแล้วก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเรื่องของหมวกหมูก็หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอามาใส่ไว้สำหรับตัวละครที่เก็บเลเวลแบบไม่ต้องทำของจัดๆแบบว่าอย่างเช่นอยู่ใน map แบบเนี้ยคุณก็สามารถยืน Jack Frost ได้ตลอดเวลายืนปั่น Rolling ยืนปั่นทอร์นาโดได้โดยที่ชิวๆไม่ต้องการของ damage ไม่ต้องการของดูดไม่ต้องการของ one hit ครับก็ทำให้เราสามารถใส่ของเพิ่มเงินได้อย่างสบายใจเป็นหมวกเขาเรียกว่าหมวกโบนัสเงินน่ะก็ชั่วโมงหนึ่งมี60นาทีนาทีละ 1K ก็ชั่วโมงละ 60K ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเอาของไปขายหรือว่าลุ้น drop rate เพิ่มเติมนะครับ 5% ผมถือว่าไม่แย่ที่แบบว่า นาทีหนึ่งจะได้เงินสัก1,000นะโดยเฉลี่ยเอาละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็ live stream ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บายครับผม
อย่าลืมกดซับกันด้วยนะ